สวัสดีค่ะวันนี้หนึ่งนำเสนอนะคะ เลาะชมสวนค่ะ เลาะชมสวนนะคะ ค่ะ เลาะชมสวนแล้วก็มาดูนานะคะนี่ค่ะ ชมสวนค่ะ วิถีชุมชน คนบนเขานะคะ แนมข้างล่างนี่เป็นภูเขาสูงค่ะ แต่ถ้า ขึ้นมาข้างบนภูเขาก็จะเป็นที่ราบนะคะ เพื่อนๆ เลยพามาเลาะค่ะ เลาะชมวิวทิวทัศน์ เรียกว่าเขาขาดนะคะ แต่ ใจบ่ขาดค่ะต้องมาเยือนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ คุณจะเชื่อไหมคะว่าบนภูเขาสูง จะเป็นที่ราบมีบ่อน้ำมีต้นไม้สวยงามมากค่ะ ผู้ใดมักกินเห็ดก็ต้องขึ้นมาหาทั้งเขาเนี่ยแหละค่ะ นะคะ มีทุ่งนา มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีรถราคาเป็นล้านๆนะคะ อยู่บนเขาท่านจะเชื่อบ่ ค่ะ นะคะมีรถญี่ปุ่นอยู่บนภูเขาค่ะ เชื่อบ่เชื่อก็เห็นภาพ บ่ได้มาล้อเล่น <laughs> พามาเที่ยว ชมวิวทิวทัศน์นะคะ นี่ค่ะวิวทิวทัศน์บนภูเขา เรียกว่าเขาขาดระหว่างอำเภอน้ำโสม กับ อำเภอบ้านผือค่ะ นี่ก็เขตติดต่อบ้านกลางนะคะ บ้านกลาง กับ ตำบล เส้น สามัคคีค่ะ บรรยากาศ บ้านๆ ท่านจะเชื่อบ่คะว่าบนเขามีถนน อย่างดีเลยค่ะ ภาษีทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่ามากนะคะ ไม่ล้อเล่นค่ะ ได้ใช้จริงๆ ท่านใดสนใจอยากมาขี่รถเล่นเชิญนะคะ ค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ